แห่งองค์หนอไทยรู้รอดได้ปัญญา ว่าเศรษฐีนี้เจื้อคนบาปนะ บอกกวนลากาเอาทำใจไม่ จุเปิ้นเลี้ยงควายห้าปีจะใจเตี้ยงได้ได้โลภา ใจบ่เป็นธรรมไอโกวินตะพระอินทร์ในล่างควายดำก็ฮกวิ่งโยนเข้าโตนฟิตต่ำปาปะธรรมเศรษฐีพูดเท่าขลึบตึบตับคิดปิ๋วเป็นคลายขอกมุ่น ควายสามเขา หล่อแตงวิทเขาฮือตายไปยังเมื่อนั้นคนตั้งหลายก็ลือสตานเอาท้อชมน้ำหน้าบ่เฮ้ยตายแล้วบ่อยหรอคนกระตบตีนตบมือมีฝ่ายสักคนหรอ คนตั้งหลาย ก็ลือสตานหุยกันเต็มบ้านอึ้งอังฟ้องว่าดีแล้วตายก็เอาไปฟัง ฟ้องอู้เอิดดังไข้หัวโจรโจรเฮ้อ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 ตายละกะเฮ้อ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 เฮ้ยละสะใจไอ้เท่าตายเขาเหี่ยวลงขุมบนแลไอ้โน ไข้หัวจนจนฟ้องว่าเว้นกรรม ถึงนี่บ่ปน คนมีเงินแต่แต่ ใจอาธรรม เอาตัวไม่แป้ ยืดของยืดเขาเมินมาคนเส้นนี้ ตายเหียแล้วนะ แผ่นสุธาสูงศอกยอคอพ่องก็เอ็นดูฟ้องก็ด่ายอจำจีมีหมอสาสาว เมื่อใครได้ควายตัวนี้นั่นเล่ายังจักตีเขียนขนังตายจังเตอะ ตายจ้างมันยัง คนเขาเล่าฟางยืนพอกันหันบทที่สามจบก่อนว่าอันก้อยฟังแหมนั้นเรื่องนี้เล่าสู่กันฟังก่อนแลนายเฮ้ย เล่าตึกนี้ก่อนอีปล่อยแม่ ตึกสะใจปุโกวินตะตายบุญโล ตายเสียแล้วเหรอ เขาเป็นคนดีลูกเนาะคิดจะโกงป่นโกงมาแต่น้อยแต่นิดโกงเอาเหี่ยวมดเจ้าบ้านเจ้าจองหูกันหมด มีใครจะสามารถ อ่าเนี่ยยังได้ใครสามารถจะทำอย่างได้ เออสมกรรมกำนั่นเฮ้ยเนี่ยคนเฮาฟิตศีลธรรมหนึ่งคิดจะโลภมันผิดศีลนะอาทินาโลลักทรัพย์ก็แม่นเอาสิ่งหน้ากระจังปนกระจังจี้กระจังนี่ผิดศีล คิดจะทำลายเปิ้นแหมนะคิดจะทำดีกับงัวกับควายสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่บ่สมควรอย่างยิ่งเออสัตว์ที่มีคุณนี่ตัวก็ยังบ่เพิ่มพูนบ่ก่อกุลแต่คนที่เลี้ยงอ่าเปิ้นมีความกตัญญูตาอ่าลูกน้องเปิ้นฮ้องว่าคนเฮาเนี่ยลูกน้องจะดีลูกพี่จะดีหรือว่าคนจะอยู่กับกันได้ก็ต้องมีความจริงใจต่อกันบางคนเนี่ยบ่มีความจริงใจเสียเลยเนี่ยเปลี่ยนฝูงอยู่แต่กันมากะอ่าบิดแบกแอกแฝกกันไปเหียเนี่ยบางคนพี่น้องอยู่แต่กันก็มาผิดแผกกันไปเหียทำตัวสมฐานะทำตัวเป็นใจพระใจเจ้าคนเฮาอยู่ยากนี่สังคมไทยปัจจุบันฮักกันแปงกันไว้สิ่งไหนควรให้อภัยควรอภัยสิ่งไหนไม่ควรให้อภัยก็ต้องอภัย <laughs> เนาะพระพุทธองค์บ่ถึงจี้จงเอาบอกไว้หน่อยบ่อยแม่เนาะสิ่งวันนี้พระพุทธองค์ว่าการให้ตานในโลกนี่บ่เท่ากับอภัยทานแน่ตานจิ้นตานป่าตานงาตานข้าวตานของตานข้าวนานาตานเงินตานทองนาคนายแน่นหนาบ่เต้ากับที่ว่าเฮือตานอภัยทานเต้าอีที่ว่ามาบุญนั่นใหญ่กว้างบุญนั่นใหญ่กว้างอีพ่ออีแม่ได้ฟังแล้วเวลากันหลายคนมาเบอร์หนึ่งพระอาจารย์มหาสมชาติจะเข้าต่อจากนี้เน้ออีพ่ออีแม่เนาะเวลาบันท้ายรายการฟังจากตังใดจ้าฝ่ายก็ว่าไปนั่งฟังธรรมที่วัดกันหมดวันนี้ทำเป็นวันวันโกนวันอ่าวันตีเปิ้นเตดธรรมบนห้องว่าบ้านเฮาจะเตดธรรมอยู่สองกับอืมอันแรกก็คือตั้งแต่อานิสงส์พระติดเริ่มวันนี้โลกอานิสงส์พระติดกาปิตกะตั้งสามมาไล่ตนมาไล่ไปแล้วผ่องก็เอาไก่น้อยดาวีเอามาเทศอาตมาปีนี้อาตมาจะเอาทำเรื่องอ่าธรรมดาสอนโลกอู้เรื่องอ่าสิ่งต่างๆอู้มันยาวนะประมาณชั่วโมงพุ่นเนาะอันนั้นก็จะไว้เทศนะอ่าแล้ววันพุธก็จะเทศธรรมมหาจัดแต่ละตีละตังอาตมาภาพจะไปเทศปุ้นบรรษาอ่าอำเภอเจโฮมเนี่ยบรรษาปีนี้มาได้รับงานไก่สักตีสุขภาพเสียงบ่ค่อยดีปล่อยแม่ได้เป็นสองเดือนแล้วนะเอ่อการใจเสียงก็พยายามทนุถนอมมันใจมันมันหนักละเอ่อมันก็จะอยู่ยากนะถ้าว่าทำนี้ก็จะมาเป็นป่วยเป็นไข้บ่ฮู้หายมันก็จะลำบากยากใจเนี่ยอีพ่ออีแม่เนาะคนฟังรายการฟังกันจากทางใดหรือว่าชัดเจนก็จ้าอ่าตังละปูนลำปางเมืองแป่เมืองน่านพะเยาเจียงไฮ้ฟังกันทางใดฟ้องคลื่นชัดเจนก็กว่าทางใดฝนตกปีนี้ฝนตกกวนเด้อละอ่อนจำได้ปล่อยโกมแล้วนี่เออได้ปล่อยโกมควันได้ปล่อยโกมไฟได้ปล่อยกำลมอันนี้นะวันศุกร์วันนี้ก็จะบ้านอาตมาภาพทุกปีนี่มีการแข่งขันปล่อยกลมลมเออหรือว่าว่าวโฮม กลมควันเนี่ยทำได้ปล่อยถ้าฝนอ่ายังบรรยากาศเป็นจะอีนะอ่าบางคนเปิ่นห้องว่าปล่อยกลมไฟกลมสิ่งต่างๆเปิ่นห้องว่าปล่อยบางคนก็ถือว่าปล่อยข้อปล่อยน้ำแต่เปิ่นคนที่ปล่อยน่ะเปิ่นไหว้สาพระธาตุเจ้าเกศแก้วจุลมณีข้างเมื่อพระพุทธองค์ทรงได้ตัดพระเมารีหรือว่าตัดผมจงไปในลวงอากาศพญาอินทร์ก็เก็บไปไว้ในพระธาตุเกศแก้วจุลมณีอ่าปนคนใดจะไหว้สาพระธาตุนี่มีในเมืองคนว่าไหว้ในปุ้นอยู่จันดาวดึงเปิดกระต้องปล่อยกลมมัดขึ้นไปเนาะสายแหลกไฟตั้งใดจะเจริญฝน
เจ้ากราบไหว้สาเด้อท่านพระอาจารย์เจ้า
เอ อสาธุ
แม่สุกแก้วบ้านศรีลาพร
อ่า
ศรีเตี้ยบ้านโฮงหลับปุนเด้อ
อ่าสาธุเนอโยมแม่เนอ
โอ้ เจ้าฟังเรื่องควายสามเขาจบแล้วกะเจ้า
จบกาเนี่ยหลายตอนอยู่แต่จบ
ไม่หลายตอนอยู่แก
เออแต่จบสมองนี่มันได้
เจ้าจบตอนนี้โอ
อ่าอ่า
้อันใดก็อย่าเอาของเพื่อนหมดแต่ผู้เศรษฐีนี่มันบัดดี
เออเออ
เจ้าฟังอยู่ชัดเจนเด้อขึ้น
สาธุเนอสาธุเนอ
เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า วัดห้วยตองสักนะเจ้าท่านพระอาจารย์
สาธุเนอสาธุเนอ
เจ้ากลับไหว้สาเด้อฝน
สาธุเจริญพร
สาเจ้าอาจารย์โทรมาจากบ้านโฮ่งเหมือนกันเด้อ
เออบ้านห้องหลับปูนนะโยมแม่เนาะ
โฮ่งลำพูน โยมแม่สายทองนะ
โยมแม่แสทองโอ้เมื่อลำในโทรหากันเนาะ
ฟังเอาชัดเจนดีเจ้าโอ้ยดูควายเนาะ
<laughs> สาธุสาธุโยมแม่นะโทรมาทักทาย
ใจเด้อเจ้า
สาธุ
สาธุสาธุเจ้าสาธุสาเจ้า
โยมแม่สายทองบ้านห้องหลับปูนเราไปตั้งใดจ้า
ฮะ
สาธุเจริญพร
สาธุเจริญพรไหว้สาเจ้า
เจริญพรต้องได้ใจแม่นี่ฮัลโหล
ฮะ
ตั้งใดก้อมเดี๋ยวนี้
เออชุดนี้แหม่ขมุนนะกะ
เออจะแม่คำมุนกะอ๋ออัน
เจ้าเจ้าโอ้อย่างไปตามเขาหมุนขนาด
เออ
หมุนขนาดเนอะ
ผมได้ยินสักเตี่ยละกำลังมาได้ยินนี่เนาะ
ล่าเจ้าเจ้า
เออ
นอนฟังอยู่เดี๋ยวนี้
เออนอนฟังอยู่แม่ละก็ฝนตกก็ซ้บลี
เจ้า โอ เจ้าสายอังการแล้วเนาะอันท่านอาจารย์ได้มาเทศธรรมเนาะ
ตก แม่น่ะแม่วันนั้นอากะพูดแล้วก็เข้าอยู่นะพูดแล้วตันก็
เจ้า เออการจะทำอัน
เออพูดแล้วเนี่ยโอ้พร้อมที่ปันไหลออกบ้านน่ะโต้ฟองกับพ่อให้ตะโกน
เออ
<laughs> สาธุโยมแม่เนอะโยมแม่ขมุนเนาะ
เจ้าเจ้านอนฟังอยู่เนี่ย
เออสาธุเนอะ
เจ้า
อันติดแล้วก็เข้านะอีพ่ออีแม่ติดแล้วเป็นบทที่สองอันนี้เป็นติดบทที่สามบทที่สองนั่นได้ตีเล่าไปตะกี้น่ะที่ว่าอัน อ่ามาอยู่บ้านเศรษฐีนั่นน่ะเออเปิ้น ว่าจะปั่นควายให้มันปั่นสักกำนะกะ สุดท้ายมาจู้เปิ้นเรื่องว่าเรื่องควายได้ควายเท่าออกบ้านน่ะติมาฟังกันเนี่ยอีพ่ออีแม่เนาะเพราะว่ามันบาดเป็นประจำนะอย่างพระอาจารย์มหาสมชาติเปิ้นจะให้ระยะเวลาบางทีกะวันพุธพ่องบางทีก็วันการพ่องบางทีก็วันพัดพ่องอย่างอีพ่ออีแม่เนาะ เออมันก็บางคนก็ฟังจะเปิดได้จับบางคนก็เปิดจับถ้าว่ายังมันติดแต่มันเป็นคลื่นประจำของอาตมาภาพเออมันจะเป็นเวลาประจำแต่จะส่วนมากจะมีพลาด บางคนก็ตั้งตาเราฟัง เออโยมแม่เออสมศรีใจบุญฟังอยู่เนอะพระอาจารย์สาธุโยมแม่ <laughs> สาธุเจริญพร
เจ้าไหว้สาเจ้า
สาธุโยมแม่สมบูรณ์ <laughs> ฝนตกก่อนในเวียงมา
เจ้า อืมมันก็มันอยู่เดียวนี่นะมืดหมูอีกแล้วคุณแก่กระตกถึงวันน่ะ
เออ แม่น่ะตกถึงว่านะก็ดูกันนะว่าผู้เรียนยี่ปีนี้จะม่วนแล้วนี่
นั่นนะ แต่ว่าแต่ว่าวันลง เสียทรัพย์ผลกระทบ
ดอก <laughs>
แต่ก่อนรู้ดีว่าตอนตีเปิดเอาศพออกวัด มันแดดเหรอ
เออเออดีอ่ะเนาะ
มันแดดเขาเจ้าเผาเรียบร้อยหมด ค่ำมาปุ่นมันตกฮะฝนนะ
แม่น่ะมันถึงตกมาส่งในมันมืดในกระตกหันตกกันนี่กระตกขนาดนั้น
นั่นน่ะ คนกำหนด ทมนคิดอ่านนั่นน่ะ
อ๋อคนคนสนใจโฮมกับนามสกุลคิดอ่านนี่มันตั้งเวกันนักนะแม่
เจ้า ฮะ
นามสกุลตั้งเวกันนักนะคิดอ่านนี่นะ
ก็บ่อของเปิ่นกับคนวังเหนือพวกนั้นเนาะ
อ๋อถึงว่า
อืม มาคนคนน่ะตั้งแต่คนวังเหนือพวกนั้นวังเหนือมันนะบ้าน
แม่น่ะแม่น่ะ อ๋อ
อย่างก็เปิ่นอยู่นะ
อ๋อเออเออ
อันอย่างตรงห้างเลยจ้ะ ตรงไหน
เออ ตรงห้างนี่กันไหนมันน่ะแม่น่ะก้าไหม ตรงห้าก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว มาตายที่ว่ารถยนต์นั่นนะ
แม่น่ะจัดแม่น่ะนานออกข่าวอยู่ช่วงนี้ก็อุบัติเหตุหนักนะหันออกข่าวติ๊กๆนะ
เดี๋ยว โอ้พอดี ลูกเนี่ยเนาะลูกก็เป็นอย่างนี้เนี่ย ลูกก็เป็นนักยิงปืนยิงศาสตร์นะ
อ๋อ
พี่น้องนั่นนะ
เออเออ
งั้นอยู่มหาลัยอยู่
เออนั่นธรรมดาเนี่ยคนเราอย่าประมาทในชีวิตนะ
คือศาสตร์ได้เอาป่อบนภูมิใจขนาดอะ
แม่น่ะคนเรา
ลูกมันได้นะ
คนเราอย่าประมาทในชีวิตในการดำรงตั้งอยู่บาปเปิ้นมียศเนี่ยกระจากคนเรายศครูยศหมอตำรวจตัวเจ้าพระนาย
เนาะ อยู่ได้เศร้าห้าปีน้องนั่นนะ
สามารถอ่าจะมรณะด้วยกันหมดเนาะอีกว่าแม่เนาะเวลามันหมดไปไหนแม่เนาะเดี๋ยวเวลานาทีเดียว
เจ้า เจ้าเป็นคน
เออเออ
บ้านสันบุกเลี้ยงทางกันคนนะ บ้านเนี้ยคนนะ
อ๋อ อ่า สาธุนะโยมแม่เนอะ
แล้วแต่ แล้วแต่ เปิ้นเอาศพไปโรงพยาบาลแม่หมอกแม่เปิ้นไปเอามาถึงคืนเอามาไว้บ้านเฮาไปไว้วัดนี่
เออๆนั่นน่ะ สาธุโยมแม่เน้อเพราะมันเป็นเรื่องครอบครัวเนาะโอ้ออกอากาศเดี๋ยวเพิ่นจะว่ากันเนาะ
จ้ะ
สาธุเน้อ
เจ้าเจ้าไว้สาเจ้า
สาธุเน้อ บางทีมันเป็นเรื่องข่าวเฮาก็ว่าตามข่าวนะถ้าว่าเรื่องประเด็นครอบครัวเนี่ยเฮาว่าตั้งแต่เปิ้นญาติมิตรกาเปิ้นฟังกาเปิ้นจะเกิดความอันนี้เฮาก็จะบ่อู้กันเนาะเรื่องนอกประเด็นจะอู้กันเรื่องธรรมเอ่ออย่างเดียวเนาะอีกหน่อยแม่นเนาะเวลาหมดหมดเวลานะอ่าเฮาก็จะลาจากกันไปเนาะหมดเวลาแล้วคนฟังรายการขอส่งสัญญาณอุจจาปักปอนพอนาฬิกาไหลมาหลิงจอนสุจางนาจรนัดโป๊บวันนี้ลาไปวันนาข่อยโคบบรรจุบได้เวลาเออตีนี่บอต้าวังการนาฟัดนาหรือว่าพูดนามหัวนะถ้าว่าอาจารย์มหาสมชาติเปิ้นเรียกเอิ้นหาก็จะได้มาเออพูดจาหนังอู้พูดจาหนังอู้เจริญพรเน้อรับดีฝันดีกูกูกูคน